พี่วีนัสไปไหนแล้ว ลงไปเล่นบ้านบอลเลยครับ ไปเลยลูก โอ้เก่งจังเลย วินเนอร์วินเนอร์ วินเนอร์มาบ้านบอลไหม บ้านบอลต่ออ๋อขึ้นมาโอเคโอเคไปเลยลูก ไปเลย โอ้วินเนอร์ไปไหน โอ้ยไปด้วยไปด้วยขาสั่น หมุนเลยหมุนเลย วินเนอร์หมุนหมุนนะลูก พี่วีนัสยังไม่มาเลย พี่วีนัสอยู่ไหนนะ ไปหาพี่วีนัสสิพี่วีนัสอยู่ไหน มาสิมาสิ นั่นไหนอยากแยกทางเราเองมาไม่ถูก วินเนอร์ ลงไปเลยลูกมันไม่ลึกนิดเดียวเอง ว้าวกระตุกกระตุก ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกไปทางนู้น เดี๋ยวเราก็จะลงเหมือนกัน